ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 540 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยและร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมกันต่อนะคะ ซึ่งขณะนี้เราศึกษาในอรรถกถาขุททกนิกายพุทธวงศ์ในบุพพนิมิต 32 ประการของพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ที่หยั่งลงสู่พระครรภ์ของพุทธมารดาหรือในขณะประสูติการหรือในขณะที่ตรัสรู้และที่สุดคือในขณะปฐมเทศนาค่ะขณะนี้อยู่ที่หัวข้อที่8นะคะว่าการปราศจากโรคทุกอย่างของมหาชนเป็นบุพนิมิตแห่งการได้ผลแห่งสัจจะสี่นะคะการแทงตลอดในอริยสัจสี่ย่อมเป็นเหตุแห่งการพ้นจากโรคทั้งปวงค่ะเพราะไม่มาเกิดในภพไหนๆอีกเลยจึงได้อัญเชิญมาคัณฑิยสูตรซึ่งในสูตรนี้จะมีพราหมณ์กล่าวว่าตนนั้นเป็นผู้ปราศจากโรคซึ่งในพุทธศาสนานั้นเป็นอย่างไรก็เลยอัญเชิญพระสูตรนี้มาศึกษาร่วมกันต่อนะคะโดยภารทวาชโคตนั้นเป็นผู้สรรเสริญคุณของพระศาสดาส่วนมาคันธียะนั้นเป็นผู้ติเตียนดังต่อไปนี้ค่ะ มาคันธียะท่านภารทวาชะถ้าแม้พวกเราได้พบท่านพระโคดมนั้นต่อหน้าเราก็พึงกล่าวกับท่านพระโคดมต่อหน้าว่าพระสมณโคดมผู้กำจัดความเจริญดังนี้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าคำเช่นนี้ลงในสูตรของเราทั้งหลายการที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมนั้นเป็นความทุกข์ใหญ่เป็นการสร้างบาปใหญ่นะคะเราก็มาฟังต่อค่ะภารทวาชะถ้าการที่จะกล่าวนั้นไม่เป็นการหนักแด่ท่านมาคันธียะข้าพเจ้าจักทูลกับพระสมณโคดมพระองค์นั้น มาคันธียะท่านภารทวาชะจงมีความขนขวายน้อยเถิดเราได้ว่าไว้แล้วก็พึงกล่าวกับพระองค์เถิดในข้อ278พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับคำสนทนานี้ของพราหมณ์ภารทวาชโคตกับมาคันธียปริพาชกด้วยทิพโสตธาตุอันบริสุทธิ์ล่วงโสตของมนุษย์ ก็เพราะเหตุบุคคลทั้งสองนั้นเป็นบุคคลที่มีอัธยาศัยนะคะครั้นเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากที่เร้นเสด็จเข้าไปยังโรงบูชาไฟของพราหมณ์ภารทวาชโคตประทับนั่งบนเครื่องลาดหญ้าที่เขาลาดไว้ลำดับนั้นพราหมณ์ภารทวาชโคตเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับเขาว่าดูก่อนภารทวาชะท่านกับมาคันธิยปริพาชกปรารภถึงเครื่องลาดย่านี้ ได้เจรจาโต้ตอบกันอย่างไรบ้างดูสิคะถามกันอย่างนี้ตรงๆเลยว่าได้ยินนะว่าท่านโต้ตอบกันในเรื่องเหล่านี้กันอยู่ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วพราหมณ์ภารทวาชโคตตกใจเกิดโลมชาติชูชันขนลุกขนพองถ้าเป็นเราก็คงจะเป็นอย่างนั้นละค่ะต้องกราบขอขมากันแล้วกันเล่านะคะได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าพเจ้าปรารถนาจะกราบทูลเรื่องนี้แก่ท่านพระโคดม แต่ท่านพระโคดมตรัสเสียก่อนที่ข้าพเจ้ายังไม่ทันกราบทูลก็ยิ่งเห็นคุณอันประเสริฐนะคะที่สามารถที่จะรู้ได้ว่าพระองค์นั้นล่วงรู้การกระทำของตนกับสหายค่ะ จึงถึงขั้นเกิดขนลุกชูชันนะคะก็แหละเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพราหมณ์ภารทวาชโคตเจรจากันยังค้างอยู่ในระหว่างนี้ลำดับนั้นมาคันธิยปริพาชกกำลังเดินเที่ยวไปมาแก้เมื่อยอยู่ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ายังโรงบูชาไฟของพราหมณ์ภารทวาชโคตแล้วได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ข้อ 279 พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับมาคันธิยปริพาชกผู้นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งว่าดูก่อนมาคันธิยะในตามีรูปเป็นที่มายินดีข้อความละหูมีเสียงเป็นที่มายินดีข้อความละจมูกมีกลิ่นเป็นที่มายินดีข้อความละลิ้นมีรสเป็นที่มายินดีข้อความละกายมีโผฏฐัพพะเป็นที่มายินดีข้อความละใจมีธรรมารมณ์เป็นที่มายินดียินดีแล้วในธรรมะอันเป็นธรรมะให้บันเทิงแล้วใจนั้นตถาคตทรมานแล้วคุ้มครองแล้วรักษาแล้วสำรวมแล้วอันหนึ่งตถาคตย่อมแสดงธรรมเพื่อสำรวมใจมั่นดูก่อนมาคันธิยะคำที่ท่านกล่าวว่าพระสมณโคดมเป็นผู้กำจัดความเจริญนั้นท่านหมายเอาความข้อนี้ละสิหนอ ค่ะพระบรมศาสดานั้นไม่มีความยินดีไม่มีความบันเทิงแล้วนะคะในทวารทั้งหก คุ้มครองอย่างยอดเยี่ยมจัดบาปทั้งปวงเหล่านี้ได้แล้วนะคะตั้งแต่ณโพธิมนค่ะ มาคันธิยะท่านพระโคดมก็คำที่ข้าพเจ้ากล่าวว่าพระสมณโคดมเป็นผู้กำจัดความเจริญนี้ข้าพเจ้าหมายเอาความข้อนี้แหละข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะคำเช่นนี้ลงกันในสูตรของข้าพเจ้านะคะตามสูตรที่ตนเองคิดกันนั่นล่ะข้อ280ดูก่อนมาคันธิยะท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนบางคนในโลกนี้เป็นผู้เคยได้รับบำเรอด้วยรูปทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยในตาที่สัตว์ปรารถนารักใครชอบใจน่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดสมัยต่อมาเขารู้ความเกิดความดับคุณโทษและอุบายเป็นเครื่องออกไปแห่งรูปทั้งหลายตามความเป็นจริงแล้วละตัณหาในรูปบรรเทาความเร่าร้อนอันเกิดเพราะปรารภรูปเป็นผู้ปราศจากความกระหายมีจิตสงบในภายในอยู่ดูก่อนมาคันธิยะก็ท่านจะพึงว่าอะไรแก่ท่านผู้นี้เราพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาโดยยิ่งนะคะพยายามอธิบายให้เขานั้นได้รู้ความจริงนะคะว่าการปรารถนาในทุกเหล่านี้ซึ่งเป็นสีเสียงกลิ่นรสเหล่านี้ที่รักใคร่ที่พอใจนั้นหากไม่มีอุบายในการออกตามความเป็นจริงแล้วละตัณหาไม่ได้แล้วจะต้องเร่าร้อนและกระหายอยู่ในภพนั้นๆค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะพระองค์ก็ทรงตรัสแนวทางในการที่จะออกจากรูปเหล่านั้นโดยเขารู้ความเกิดความดับคุณโทษและอุบายเป็นเครื่องออกไปแห่งรูปทั้งหลายตามความเป็นจริงแล้วนั่นล่ะค่ะจึงจะละตัณหาในรูปบรรเทาความเร่าร้อนอันเกิดเพราะปรารภรูปจึงเป็นผู้ปราศจากความกระหายคือตัณหามีจิตสงบในภายในอยู่พระองค์ก็ทรงตรัสว่าถ้าเขาเหล่านั้นปฏิบัติถูกต้องตามที่พระองค์ทรงแสดงแล้วมีความสงบเป็นสุขอยู่เนี่ย ท่านจะว่าอย่างไรล่ะ ท่านพระโคดมข้าพเจ้าไม่พึงว่าอะไรดูก่อนท่านมาคันธิยะท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บางคนในโลกนี้เป็นผู้เคยได้รับบำเรอด้วยเสียงทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยหูข้อความละด้วยกลิ่นทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจมูกข้อความละด้วยรสทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้นข้อความละด้วยโผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยกายที่สัตว์ปรารถนารักใครชอบใจน่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด สมัยต่อมาเขารู้ความเกิดความดับคุณโทษและอุบายเป็นเครื่องออกไปแห่งโผฏฐัพพะทั้งหลายตามความเป็นจริงแล้วละตัณหาในโผฏฐัพพะบรรเทาความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นเพราะปรารภโผฏฐัพพะเป็นผู้ปราศจากความกระหายมีจิตสงบในภายในอยู่ดูก่อนมาคันธิยะก็ท่านจะพึงว่าอะไรแก่ท่านผู้นี้เล่าพระองค์ก็ทรงแสดงจนครบในทวารทั้งห้านะคะหากพ้นจากความติดข้องในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ด้วยวิธีการคือรู้ความเกิดความดับรู้คุณโทษและอุบายเป็นเครื่องสลัดออกในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะการเข้าถึงสมถะและวิปัสสนาแทงตลอดในอริยสัจนั่นเองนะคะและที่สุดนั้นก็บรรเทาความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นเพราะปรารภสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะปราศจากความกระหาย เราเนี่ยที่ทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้เพราะกระหายคือมีตัณหาในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นเองนะคะ จึงไม่อยู่เป็นสุขแต่เมื่อบุคคลใดก็ตามแทงตลอดอริยสัจแล้วถ้าเหล่านั้นจึงเป็นผู้สงบในภายในอยู่ท่านมาคันธิยะตอบว่าท่านพระโคดมข้าพเจ้าไม่พึงว่าอะไรข้อ281ดูก่อนมาคันธิยะ เมื่อก่อนเราเป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนก็เป็นผู้อิ่มหนำเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าบำเรอตนด้วยรูปอันพึงรู้แจ้งด้วยในตาที่สัตว์ปรารถนารักใครชอบใจน่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดด้วยเสียงอันจะพึงรู้แจ้งด้วยหู ข้อความละด้วยกลิ่นอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจมูกข้อความละด้วยรสอันจะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้นข้อความละด้วยโผฏฐัพพะอันจะพึงรู้แจ้งด้วยกายที่สัตว์ปรารถนารักใครชอบใจน่ารักประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดดูก่อนมาคันธิยะปราสาทของเรานั้นได้มีถึง3แห่งคือปราสาทหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูฝนปราสาทหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูหนาวปราสาทหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูร้อนเรานั้นได้รับบำเรอด้วยดนตรีล้วนแต่สตรีไม่มีบุรุษเจือปนในปราสาทเป็นที่อยู่ในฤดูฝนตลอด4 เดือนไม่ได้ลงภายใต้ปราสาทสมัยต่อมาเรานั้นรู้ความเกิดความดับคุณโทษและอุบายเครื่องออกไปแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริงแล้วละตัณหาในกามบรรเทาความเร่าร้อนที่เกิดเพราะปรารภกามเป็นผู้ปราศจากความกระหายมีจิตสงบในภายในอยู่เรานั้นเห็นหมู่สัตว์อื่นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกามถูกกามตัณหาเคี้ยวกินอยู่ถูกความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นเพราะปรารภกามเผาอยู่เสพกามอยู่เรานั้นย่อมไม่ทะเยอทะยานต่อสัตว์เหล่านั้นไม่ยินดีในกามนั้นข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเรายินดีด้วยความยินดีที่เว้นจากกามเว้นจากอกุศลธรรมอยู่จึงไม่ทะเยอทะยานต่อธรรมะอันเลวไม่ยินดีในธรรมะอันเลวนั้นเราก็ได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าพระองค์นั้นได้รับการบำเรอจากกามคุณทั้งห้าโดยพุทธบิดานั้นได้จัดสรรมาอย่างดีเพราะไม่อยากให้พระองค์นั้นออกบวช แต่ด้วยเหตุแห่งการสั่งสมบารมีมาเต็มที่แล้วที่จะตรัสรู้นะคะในที่สุดก็ได้ออกบวชละกามคุณทั้งหลายแม้ในภพทั้งปวงได้โดยสิ้นเชิงณโพธิมนนั้นเองพระองค์จึงประกาศว่าแม้พระองค์นั้นก็ได้ละกามที่ประณีตเหนือมนุษย์ทั้งปวงในขณะนั้นโดยสิ้นเชิงได้จึงจะเป็นผู้ปราศจากความกระหายนะคะมีจิตสงบอยู่ในภายใน เห็นหมู่สัตว์อื่นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกามอยู่ ถูกกามตัณหาเคี้ยวกินอยู่ ถูกความเร่าร้อนที่เกิดขึ้น เพราะปรารภกามเผาอยู่ เสพกามอยู่ หากไม่ศึกษาพระสัทธรรม เราก็คิดว่าการไปแสวงหาทรัพย์ในแต่ละครั้งแต่ละคราวนะคะ การที่เราเรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกกันมา แล้วก็ไปหาเงินด้วยสุจริต แสวงหารถ แสวงหาบ้าน แสวงหาบุตรภรรยาสามี ทรัพย์เก็บสะสมเอาไว้ ดูแลตนเองในยามแก่ ซึ่งก็ดูเหมือนดีนะคะ แต่แท้ที่จริงมีไหมคะที่มีการอิ่มในกาม ทั้งทางตา หู จมูก ลิ้น และกาย ไม่อิ่มค่ะ ถูกความเร่าร้อนเผาแล้วเผาเล่า และหากไม่ศึกษาไม่แทงตลอดอริยสัจก็จะไปเผาในภพต่อต่อไป ในการแสวงหากามอยู่นั่นเองนะคะ ความทยานอยากด้วยตัณหา ด้วยมานะ ด้วยทิฏฐิ หากไม่ศึกษาพระสัทธรรมจะไม่รู้เลยว่าขณะนั้น ขณะที่แสวงหาอยู่นั้น เป็นความกระหาย เป็นความเร่าร้อนนะคะ ที่เป็นไปในกามคุณทั้งห้า และจะเดือดร้อนไปทุกภพด้วยการแสวงหาร่ำไปค่ะ นี้คือทุกโทษของการไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบัน กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ